เปิดแชทเศร้าดีเจเพชรจ้า เย็นชาจนโดนทัก คำตอบที่ได้รู้เลยเศร้าแค่ไหน ปิดฉากชีวิตคู่เหลือเพียงสถานะเพื่อนรักและพ่อแม่ของลูกที่รักระหว่างนิวเคลียร์หรรษากับดีเจเพชรจ้าที่ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาสักระยะโดยนิวเคลียร์ก็ได้ออกมาเคลียร์สถานะให้ชัดเจนให้ทุกคนได้ทราบแล้วว่าเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่ๆแล้วและหลังจากนี้ทั้งคู่ก็อยากทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับน้องไทก้าโดยล่าสุดได้มีแฟนคลับรายหนึ่งแคปข้อความแชทที่คุยกับดีเจเพชรจ้าทางอินสตาแกรมโดยมีข้อความที่ FC ทักไปถามว่าทำไมเฮียถึงดูเย็นชาจังทั้งที่เมื่อก่อนหวานแหววรักหลงภรรยามากๆพอจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนให้โอกาสกลับมาสถานะเดิมได้ไหมด้านดีเจเพชรจ้าก็ส่งอีโมจิร้องไห้ทางด้าน FC ก็ตอบกลับไปว่าเป็นกำลังใจให้นะเฮียโดยดีเจเพชรจ้าได้ตอบไปอีกว่ามันจบไปนานแล้วจ้าขอบใจนะเฮียทำเกินร้อยแล้วจริงๆโดย FC ตอบกลับไปว่าเคารพการตัดสินใจของเฮียแต่ก็ยังแอบหวังว่าสักวันสถานะจะกลับมาคืนดังเดิมขอบคุณที่เฮียมาตอบนะไม่นึกว่าจะตอบแค่อยากระบายและอยากให้เฮียเห็นข้อความที่ยังค้างคาใจด้านดีเจเพชรจ้าก็ตอบกลับมาว่าเฮียเป็นผู้ชายไม่ควรพูดมากเงียบจะดีที่สุดเห็นเราบอกเฮียเย็นชาเลยจำเป็นต้องมาตอบจบกันด้วยดีดีแล้วขอบใจมากจ้าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ